สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะเด้อสุขุสุคนทุกช่องนะคะ มื้อนี้นางน้อยชาแนลค่ะสิมาเสนอเมนู เฮาสิทอดกรอบปูนาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เพิ่นยันเล็บมันปักปากก็เลยตัดเล็บออกค่ะ ตัดเล็บกับปูออกแกะเรียบร้อยค่ะ เฮาเอาออกมันกระดองมันออกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวกระดองมันสิเอาไว้อบกิน อันนี้เป็นปูแบบกับบอดี้ถึงกับใหญ่หลายเลยค่ะ สิทอดกรอบค่ะมื้อนี้ กินกับตำบักหุ่งมาหน่อยกินตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งค่ะมื้อนี้
ต้มไปผู้บังหุ่งครับ
เดี๋ยวเบิ่งไปตามขั้นตอนนี้แหละค่ะ ทอดกรอบปูนานะคะ เมนูมื้อนี้ นี่เขาก็มาลวกเด้อค่ะเด้อลวกน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกน้ำร้อนนี่แหละค่ะ ต้มมันนี่แหละให้มันสุก แล้วเราก็มามักเครื่องปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงรสก็บ่ต้องว้าวอย่างหลายเด้อค่ะ คือสิฮู้หมดแล้วล่ะว่ามีอย่างแหน่
ผงชูรส
<laughs> ผงชูรสรสดี มื้อนี้แหละค่ะ จะเหลือแป้งค่ะ เดี๋ยวเอาไว้จังหน่อยค่ะ เดี๋ยวสิมักแป้งแล้วก็ทอด เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไปค่ะ นี่ก็ผสมแป้งทอดกรอบลงไปแล้วค่ะ บ่มีเด้อค่ะเด้อ สูตรตามใจค่ะ เฮ็ดกินกันบ่ได้เฮ็ด มากมายแล้วค่ะ เอามาคลุกแป้งค่ะ เอาแป้งลงไปแล้วคลุกลงไปแล้วเด้อค่ะ น้ำเย็นนะน้อย
น้ำฮ้อน
ผสมน้ำลงไปค่ะ จัก เกือบแก้วนึงพอละค่ะ โอ้ยแตกเนาะ เอาเหนียวเหนียว คลุกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้ค่ะแต่ทอดค่ะบัดนี้ ทอดกรอบๆติดไฟขึ้นแล้ว ใส่น้ำมันเข้าไปอีกหลายๆ
เดี๋ยว
อันนี้มันบ่แม่นแนวกินกับข้าวเด้อค่ะเด้อของกินเล่น อาหารกินเล่นๆค่ะ พื้นบ้านเฮาค่ะ ปูก็ตามรอบตามไส้นี่แหละค่ะได้น้ำรอบน้ำไส้ไปนี่แหละปูก็ได้ ช่วงนี้ก็เริ่มแบบ ในกระดองมันในอ่องมันค่ะเริ่มมันๆแล้วค่ะ ตอนนี้ทอดเลยเด้อค่ะเด้อ มันอยากเต้น อยากเต้น สงสัยมันมีน้ำ น้ำที่เราผสมน้ำลงไป ค่ะเบิ่ง ทอดเหลืองๆ กรอบๆ ค่ะ มาเฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อ เป็นครอบครัวที่ชอบเฮ็ดกินค่ะ เบิ่งหุ่นก็ฮู้แล้วค่ะ
เอาใส่แป้งเข้าไปอีก มีแป้ง
ทดสอบเบิ่งก่อนยาย พี่น้องเบิ่งดูค่ะเด้อ เหลืองกรอบค่ะ กำลังทอดเด้อค่ะเด้อ เหลืองกรอบงามขนาดชุดนี้ ทอดปูนาของเรา กินกับน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มอย่างนี้ล่ะค่ะ น้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่นี่ก็ได้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นแผ่นเลยค่ะ กำลังทอดค่ะ สิทอดให้หมด ชิมเบิ่งแล้วนัวกรอบขนาดค่ะ กรอบนัวมากเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ น้ำมันเต้นขนาดค่ะ อ่ะ พี่น้องคะ บัดนี้แล้วแล้วเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูค่ะเด้อ เหลืองกรอบ กินกับน้ำจิ้มค่ะ มื้อนี้ คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกค่ะ มื้อนี้ ให้เบิ่งทอดกรอบปูนาเฮาเด้อค่ะเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เมนูนี่ เฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วค่ะ มันแซ่บ เป็นเมนูบ้านๆ ของเฮานี่แหละค่ะ แบบเอากะปูนาเฮานี่แหละค่ะ มาเฮ็ด สีเหลืองกรอบงาม มากินมาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้าติดตามรับชมช่องนางน้อยชาแนล ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนเด้อค่ะ สิตามไปตอบคอมเมนต์ สิตามไปเยี่ยมชมบ้านทุกหลังนะคะ เห็นใดคะ เฮาบ่มี FC ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ทอดกรอบปูนา สวัสดีนะคะ